ดนัดได้ผลไม้มาพี่น้องผลไม้ตามฤดูกาล ผลไม้อีสานบ้านเฮา แต่ว่ายันบ้านแม่จันเอิ้น บักแงวพี่น้อง ก็สิเอิ้นเป็นภาษาอีสานอีหลีเนาะ เอิ้นบักแงวเด้อจ้าเด้อนี่บักแงว แต่ทางอื่นเพิ่นก็สิเอิ้นลิ้นจี่อีสานหรือว่าคอแลนเนาะ แต่พูดเป็นภาษากลางเขาจะเรียกว่าคอแลนคอแลนอีสาน หมักคอแลนพี่น้อง ลิ้นจี่อีสาน เอิ้นได้หลายอย่างแต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นบักแงวจ้ะบักแงวบักไฟ มะแยว พูดเป็นภาษาภาคกลางก็มะแยวเนาะพี่น้องเอ้ย มันก็เว้ายากเอิ้นยากเนาะมะแยวว่าซั้น พี่น้อง มะแยวมะไฟไปแล้วเนาะผลไม้ เกิดขึ้นมาหวานอยู่จ้ะอมเปรี้ยวอมหวาน นี่ มันก็มีหลายต้นเนาะบางต้นก็หวานบางต้นก็เปรี้ยวเด้อจ้ะเด้อรสชาติบ่คือกันต้นนี้พอกินอยู่จ้ะหวานหวาน ออกเปรี้ยวๆหวานหวาน รสชาติก็สิกลมกล่อมคือเพิ่นว่านั่นล่ะ กลมกล่อม กินได้อยู่ค่ะกินได้อยู่แต่ว่ากินหลายบ่ได้เด้อพี่น้องเพราะว่าเราต้องกลืนในเด้ กินทั้งเม็ดเอ่อเม็ดเม็ดอยู่ข้างใน แกะเปลือกออกแล้วก็กินทั้งเม็ดทั้งในกลืนไป กลืนหลายบ่ได้เด้พี่น้อง อืมกินกินแบบนั้นล่ะจ้ะ เพราะว่าเนื้อเพิ่นน้อยเนาะ บ่คือลิ้นจี่เด้ไม่มีเนื้อเด้นี่ มีก็มีเป็นน้ำแล้วก็เป็นเนื้อติดเปลือกหน่อยเดียวนี่ เอามาซื้อเพิ่นมายี่สิบบาทจ้ะ ซื้อมาซิมซื่อๆบ่กล้ากินหลายดอกซิมพอได้ซิมเนาะ เพราะว่าได้กินนำเพิ่นนั่นล่ะปีหนึ่งก็กินตามฤดูกาล ผลไม้ตามฤดูกาลที่เรา พอได้ซิมพอได้กิน เมื่อวานนี่ก็ซื้อมะไฟมามื้อนี้ซื้อมะแงวมาพี่น้อง ไปตลาดนัดจ้ะเพิ่นเอามาขาย ชาวบ้านเพิ่นมาขายก็เลยอุดหนุนเพิ่น ขอถ่ายคลิปถ่ายรูปก็เลยอุดหนุนเพิ่นมาเนาะ ยี่สิบบาทพี่น้องก็พอกินได้อยู่ อันไหนถูกเราก็ซื้อมากินอันไหนแพงก็อยากอยู่ก็บ่กล้าซื้อดอกพี่น้องจั่งทุเรียนจั่งซี้ ก็บ่กล้าซื้อกินก็กินแบบนี้ล่ะนี่ กินพอกินได้สิบบาทยี่สิบบาทซื้อกันเนาะค่ะเนาะสิบยี่สิบนี่ล่ะ ประมาณนั้นทุเรียนหลายร้อยแม่จันก็บ่กล้าซื้อดอกจ้าช่วงนี้ ช่วงนี้ตกงานเนาะค่ะช่วงนี้บ่มีรายได้บ่มีงานทำก็เลยบ่กล้าซื้อ หลานก็อยากอยู่แนมแล้วแนมอีกน้องฟ้าใส แต่บ่มีเงินซื้อให้กินดอกหน่วยหนึ่งบ่แม่นน้อยเนาะพี่น้อง อันขึ้นชั่งกิโลหน่วยหนึ่งก็สามกิโล สองกิโลสามกิโลก็ปาเข้าไปสี่ห้าร้อยแล้วจ้ะทุเรียนเนาะเว้าถึงทุเรียน อันนี้มาถ่ายอันคลิปบักคอแลนให้เบิ่ง ผลไม้อีสานกินส่ำนี้ล่ะจ้า กินพอหายอยากเนาะ บ่ได้กินหลาย มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเราเบิ่ง ผลไม้ตามฤดูกาลเนาะ เดี๋ยวก็เบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็วายแล้ว พู้นล่ะปีหน้าฟ้าใหม่พู้นล่ะค่อยสิได้กินอีก คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ล่ะจ้า เอาซื้อผลไม้ถูกๆมาแล้วก็เลยมาถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณในการรับชมจ้า คนอีสานบ้านเฮา